เก๊กรอหน่อย จะไปเช็คภาพยังไม่ถ่ายเลย
เอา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 ถ่ายรูปสวยๆใส่กรอบให้ตาให้ตูด
จะวนทำไมวะนะเวียนหัว
ใส่กรอบแบบพี่ทูพิธีให้ตาที่ของพี่ทูไม่มีเลยเนี่ย
เอาผ้าปิดหน้าเออเหอเออเห
เตะตูดเตะ
น้อง
อ
เตะตูดด้วย
น้องไม่รอ น้องไม่รอไม่ให้ถ่าย
เตะตูดด้วย เตะตูดด้วย
น้องไม่รอไม่ให้ถ่าย
เอามาย่าดิเอามาย่าดิเอาผ้ามาย่าดิ
เอาผ้าให้ย่าหน่อย ย่าขอผ้าเน่าหน่อยเร็ว
ขอผ้าดิ
เอาไปให้ย่าได้ไหมให้ย่าดมดิ เหม็นไหม เหม็นเน่าเน่าๆไหม
หวงอีกหวงอีก หลอกกันนี่
ให้ย่าดูดิ ให้ย่าดมหน่อยดิ ย่าขอดมหน่อย
นะปู่ขอดูมั่งอืมอืมโอ้โหโอ้โหเธอมีความสุขจังเลยโอ้โหมีความสุขจังเลย น้องมีความสุขจังเลย
ตีนดำตีนดำเลย
อืมคนนี้
สังเกตครับตีนดำปึ๊ด
น้องมีความสุขจังเลยโอ้โห
เอามาย่าดมที่ผ้าน่ะ
เดี๋ยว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 
สบายเกินแล้ว สบายเกินแล้ว สบายเกินแล้ว
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เฮ้ยลุงโอมอะไรมากินวะลุงโอมอะไรมากินวะ ว่าแล้ว
ระวังเลยรวด
เออใส่อีกด้านหนึ่งใส่ด้านพับอยู่กัดไป
ข้าไปข้าไป
อืมมันเขี้ยวมัน
ชี้ชี้ชี้เดี๋ยวโดนเนี่ยเดี๋ยวเออเดี๋ยวแกะให้
เดี๋ยวทำทำนี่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 
หมูหมูทำปากหมูไงหมู
เออ ไม่เอาขนมเค้กอะมาหลานจะได้กินได้โอมอ่ะ
หมู หมูหมูหมูไงลูกหมู
อันนี้มันแข็ง
จะขนมเค้กเหรอ
เมาพ่อเมาไงพ่อเมาไงฮัมเมอร์ฮัมเมอร์ เสือ
นี่เขาให้ปั่นเนี่ย
ไม่สนใจ กำลังกินอยู่
ปั่นน้ำมันมีอะไรในอะไรโตเจน
อะไรอะ
มะม่วงเนี่ย
ปั่นในน้ำ
มันมีแลคโตเจนอะไรนะ
แล้วตัวชีรัก